บทที่ 64 ทศพร เมื่อครานเข้าไปนั่งทางเบื้องหลังของพระสิงหลแล้ว สมภารวัย 43 ก็เพ่งพิจารณาดูสิ่งที่ฝัง อยู่ในสำนึกสามัญของท่านมานานเกือบ 40 ปี เพราะโยมยายเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสมัยที่ท่านอายุได้6 ขวบ ตอนนั้น ท่านไม่เชื่อเลยสักนิด ทั้งยังเถียงคอเป็นเอ็นว่ายายเรื่องพระเวสสันดรโกหก ทว่าขณะนี้ท่านได้มานั่งอยู่ต่อหน้าหลักฐาน เป็นหลักฐานที่สวยงามที่สุด ทั้งกลิ่นก็หอมตลบอบอวน จนท่านกำหนดได้กลิ่นหนอ เพื่อมีให้จิตใจว้าวุ่นต่อรูปและกลิ่นที่จักษุและนาสิกได้สัมผัส โชคดีที่เราละกามคุณได้แล้ว ไม่เช่นนั้นคงยุ่งแน่ ท่านคิด ขณะพิจารณานารีผลตรงเบื้องหน้า คอยเพ่งพิจตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้า ทุกสัดส่วนงดงามหาที่ติไม่ได้ ผมสีทองยาวลงมาเคลียไหล่ ตาดำเป็นสีทอง ตาขาวเป็นสีฟ้า ยืนเลิมตาแป้วเหมือนหญิงสาวกำลังยืน แต่แท้ที่จริงนั้นมิได้ยืนหากแขวนอยู่ เพราะที่ศีรษะมีขั้วคล้ายขั้วมังคุดยึดไว้ และเท้าก็มิได้สัมผัสดิน ผิวสีทองเหมือนผิวมะปรางสุก คิ้วต่อคอปล้องคือคิ้วโก่งทำมุม 45 องศา ลงมารับกับสันจมูกเหมือนคิ้วพระพุทธรูป คอระหงมีปล้อง3 ปล้อง ไม่มีไหปลาร้าอย่างมนุษย์ แขนงามกลมกลึง แนบลำตัว นิ้วมือเรียวงามเหมือนลำเทียนไม่มีข้อ นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยยาวเสมอกัน ส่วนนิ้วหัวแม่มือยาวครึ่งหนึ่งของนิ้วทั้งสี่ ขอให้ท่านใช้วรญาณ ดูด้วยวรญาณพระสิงหลพูดขึ้น โดยไม่ได้หันมามอง ภิกษุวัย 43 จึงกำหนดเห็นหนอ แล้วดูใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ท่านเห็นด้วยปัญญาว่า นารีผลที่ท่านกำลังเพ่งพิจารณาอยู่นี้ แท้จริงเป็นผลไม้ไม่ใช่มนุษย์ เพราะไม่มีกระดูก แม้โครงสร้างภายในไม่ว่าจะเป็นปอดตับหัวใจ จะเหมือนกับมนุษย์ ทุกประการ หากก็ไม่มีกระดูก ทั้งน้ำหนักเบา จึงแขวนอยู่ได้ที่ขั้วโดยไม่หล่น ช่วงขาเรียวงามไม่มีหัวเข่า เท้าอูไม่มีเส้นเอ็นปูดโปนเหมือนอย่างมนุษย์ นิ้วเท้ามีลักษณะเดียวกับนิ้วมือ กล่าวคือนิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยยาวเสมอกัน ส่วนนิ้วหัวแม่เท้า ยาว ครึ่งหนึ่งของนิ้วทั้งสี่ มีหน้าเล่าพวกฤาษีชีไพรจึงได้ใจแตก ก็นารีผลงามหยาดเยิ้มหยดย้อยออกอย่างนี้ ท่านพระครูคิด นึกอยากจะบีบแขนมันดูว่านิ่มเหมือนลูกโป่งหรือไม่ หากก็ไม่กล้าด้วยเกรงใจพระสิงหน พลันก็นึกขึ้นได้ว่าน่าจะมีพยานรู้เห็น จะได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้สมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรทรงทราบ จึงคลานออกไปนั่งต่อหน้าพระลังกา พูดว่า กระผมขออนุญาต ให้โยมที่มาด้วยเข้ามาดูได้ไหมครับ จะได้เป็นพยาน เวลาที่ผมนำไปเล่าให้ญาติโยมฟัง ท่านหมายถึงอาจารย์เนื่องที่รออยู่หน้าถ้ำได้แต่ห้ามแตะต้องให้ดูเฉยๆ พระในถ้ำตั้งเงื่อนไข ครับกระผมจะบอกเขาว่าดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสีย เมียจะด่า สำนวนไทยเขาว่าอย่างนี้ครับ ภิกษุอคันตุกะอ้างสำนวนไทย ท่านนี้ช่างมีอารมณ์ขันนะบังเอิญสำนวนไทยของท่าน ใช้กับผมไม่ได้เพราะผมไม่เคยมีเมีย ท่านพระครูรีบออกตัว กระผมไม่เคยมีเหมือนกันไม่เหมือนพระญี่ปุ่นกับพระทิเบตนะครับท่านมาประชุมยังพาเมียมาด้วย ก็ท่านเป็นพระมหายานเถรวาทของเราอย่าว่าแต่มีเมียเลย ถูกต้องมาตุคามยังห้าม พระในถ้ำอ้างสิกขาบท ก็มาตุคามเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ในเมื่อเราตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องละสิ่งเหล่านี้ กระผมไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดพระญี่ปุ่นกับพระทิเบต ท่านถึงไม่ปฏิบัติตามพระวินัย เพราะเขามีคัมภีร์ที่ต่างไปจากของเถรวาท แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระทิเบตและพระญี่ปุ่นทุกรูปจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดหรอกนะ เพราะมหายานเองก็ยังแบ่งเป็นนิกายย่อยออกไปอีก บางนิกายพระมีเมียไม่ได้ อย่างในทิเบตพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น5นิกาย4นิกายพระมีเมียไม่ได้ อีก1นิกายมีได้ และ ถูก4นิกายตำหนิติเตียนเพราะนอกจากจะไม่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วยังละเมิดศีลข้อ3ละเมิดอย่างไรหรือครับ ละเมิดตรงที่ บางรูปไม่ได้มีเมียคนเดียว แต่มี2บ้าง3บ้าง บางทีก็มากกว่านั้นทำให้เกิดการหึงหวงแย่งชิง ดูสับสนอลหม่านไปหมด ส่วนในญี่ปุ่นนิกายที่พระมีเมียได้ มีสถิติการหย่าร้างสูงกว่าคฤหัสถ์เสียอีก เอาเถอะไม่ต้องคิดมาก จะไปเรียกใครมาดูก็รีบไปประเดี๋ยวรถเขาจะคอยนาน ท่านพระครูจึงไหว้ท่านครั้งหนึ่งแล้วลุกขึ้นออกมาหน้าถ้ำ อาจารย์เนื่องเห็นก็ถามว่า ท่านปลดทุกข์เรียบร้อยแล้วหรือเจ้าคะ งั้นก็รีบลงจากเขากันเถอะ อาตมายังไม่ได้ปลดทุกข์หรอกโยม เผอิญไปเจอของดีเลยหายปวดลืมไปเลยว่ากำลังปวดปัสสาวะ จะให้โยมเข้าไปดูแล้วห้ามเล่าให้พวกข้างล่างฟังนะ เอาไว้ไปกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชด้วยกัน ท่านไปเจออะไรหรือเจ้าคะ ถามอย่างตื่นเต้น เดินตามมาเดี๋ยวก็รู้ อาจารย์วัย70จึงเดินตามภิกษุวัย43เข้าไปในถ้ำ พบพระสิงหนนั่งอยู่จึงกราบท่าน ดูนั่นผู้หญิงที่ยืนอยู่เบื้องหลังท่าน คือนารีผล ที่กล่าวถึงในเรื่องมหาเวสสันดรชาดก คลานเข้าไปดูใกล้ๆอาตมาขออนุญาตจากท่านให้แล้ว อาจารย์เนื่องจึงคลานเข้าไปดูอย่างใกล้ๆด้วยความตื่นเต้นยินดีเป็นล้นพ้น ท่านพระครูถือโอกาสนั้นนั่งสนทนากับพระสิงหน กระผมใคร่ขอความกรุณาให้ท่านช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของนารีผล โยมยายเคยเล่าให้กระผมฟังตั้งแต่ผมเป็นเด็ก แต่ตอนนั้นกระผมไม่เชื่อคิดว่าโยมยายโกหก แล้วตอนนี้เชื่อหรือยัง เห็นต้องเชื่อแล้วล่ะขอรับ เพราะหลักฐานมันมัดตัวปฏิเสธไม่ได้ ท่านใช้สำนวนศาล จากนั้นจึงเล่าเรื่องให้พระสิงหนฟัง ครั้นเล่าจบพระในถ้ำก็พูดขึ้นว่า เรื่องก็เหมือนกับที่โยมยายของท่านเล่าให้ฟังนั่นแหละ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่ามักกะลีผล บ้างนารีผลบ้างแต่ที่ถูกต้องเป็นมัคคลีผลเพราะเป็นช่องทางของกามคุณทั้งห้า มัคคลีผล ไม่ได้เป็นต้นไม้ธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกโดยวิธีเพาะเมล็ด ตอนกิ่งแต่เป็นต้นไม้ที่พระอินทร์เนรมิตขึ้นมา พระองค์ทรงทราบว่าพระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศให้มาอยู่ที่เขาวงกต จึงเนรมิตบรรณศาลาขึ้นมาหนึ่งหลัง และมัคคลีผล16ต้น บัดนี้บรรณศาลาและมัคคลีผลก็ยังอยู่ที่ป่าหิมพานต์นับอายุได้ 30,000 ปีแล้ว ทำไมตั้ง 30,000 ปีละครับพระพุทธศาสนาเพิ่งอายุได้ 2,500 กว่าปีเท่านั้น อย่าลืมว่าพระเวสสันดรซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายในทศชาติ ละสังขารจากโลกมนุษย์แล้วพระองค์ได้ไปอุบัติอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต วันเวลาของสวรรค์ชั้นดุสิตกับโลกมนุษย์ไม่เท่ากัน 1 วัน 1 คืนของสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับกี่ปีของโลกมนุษย์ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถูกถาม400 ปีครับ ถ้าชั้นดาวดึงส์ก็100 ปี ชั้นนิมมานรดี800 ปี ตอบเกินคำถาม เห็นพระในถ้ำนั่งนิ่ง จึงถามท่านว่า แล้วบรรณาศาลากับต้นนารีผล จะมีอยู่ตลอดไปไหมครับ มีอะไรบ้างจะอยู่ตลอดไป อย่าว่าแต่ในโลกมนุษย์เลย เทวโลกหรือพรหมโลกก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหนๆ เมื่อพระศาสนาของพระสมณโคดมอายุครบ 5,000 ปี บรรณศาลากับต้นมัคคลีผลก็หายไป แม้รูปหนึ่งจะเรียกว่ามัคคลีผล ขณะอีกรูปเรียกนารีผล หากภิกษุทั้งสองรูปก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะต่างหมายถึงสิ่งเดียวกัน คือมัคคลีผล พระอินทร์ทรงเนรมิตต้นนารีผลด้วยเหตุผลอันใดครับ ภิกษุอคันตุกะใคร่รู้ เพื่อจะช่วยให้พระเวสสันดรโพธิสัตว์ทรงปฏิบัติธรรมได้โดยปราศจากความกังวล ทั้งนี้เพราะในป่าหิมพานต์มีฤาษีชีไพร ใจลามกสกปรกอยู่มาก คนเหล่านี้ได้ฌานสมาบัติ มีอายุเป็นพันปี แต่ก็ยังละกามคุณไม่ได้ เมื่อพระนางมัทรีออกป่าเพื่อหาผลไม้มาถวายพระสวามี และพระอรธิดา ก็จะถูกพวกฤาษีเหล่านี้ปลุกปล้ำทำลามกอนาจาร พระอินทร์จึงต้องเนรมิตต้นมัคคลีผลขึ้นมาไว้ ต้นมัคคลีผลจะออกดอก ต่อเมื่อพระนางมัทรีออกหาผลไม้ พวกฤาษีชีไพรก็จะมารออยู่ใต้ต้น พอผลของมันหล่นก็เก็บเอาไปเสพสังวาส พวกที่เหาะได้ก็เหาะขึ้นไปปริดที่ขั้ว อุ้มไป หลังจากเสพสังวาสแล้วฌานก็จะเสื่อมถอยต้องมานั่งบำเพ็ญกันใหม่ ท่านเห็นต้นมันหรือเปล่าครับ เห็นสิ มัคคลีผลต้นสูงใหญ่ ใบเหมือนมะม่วง แต่ขนาดใหญ่เท่าใบกล้วย ดอกคล้ายดอกกล้วยไม้ ดอกหนึ่งมี5 ผล แต่ละผลเป็นหญิงสาวสวยงาม อย่างที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ ปัจจุบันนารีผลก็ไม่ออกดอกแล้วสิครับเพราะนางมัทรีไม่ได้ออกไปหาผลไม้แล้ว ออกสิ หลังจากไม่มีนางมัทรีแล้ว มัคคลีผลก็ออกดอกออกผลทุกวัน6 โมงเช้าบาน6 โมงเย็นหุบ3 วันมีฤดู7 วันหล่นจากขั้ว5 เดือนก็เหี่ยวและหมดสภาพเพราะไม่มีกระดูก แสดงว่าห้อยอยู่ที่นี่ ท่านเพิ่งได้มาใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ผมเห็นตกอยู่ใต้ต้นเลยเก็บเอามาดูเล่น ท่านไปป่าหิมพานต์มา ป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหนครับ อยู่เลยเขาหิมาลัยไป16 โยชน์ ป่าหิมพานต์เป็นแดนมหัศจรรย์ จะว่าเป็นเมืองมนุษย์ก็ไม่ใช่ เป็นแดนเทพก็ไม่เชิงมันกึ่งกึ่งระหว่างเมืองมนุษย์กับแดนเทพ ที่นั่นมีสัตว์หิมพานต์เต็มไปหมด ทั้งกินนรกินนรี นรสิงห์ และพญาครุฑเป็นต้น ถ้าท่านต้องการไป ผมจะเป็นมัคคุเทศก์ให้ ขอบพระคุณครับ กระผมอยากทราบว่าไปอย่างไร การไปป่าหิมพานต์ไปได้3 วิธีคือเหาะไป วิธีนี้ต้องสำเร็จฌานสมาบัติด้วยการเจริญวายโยกสิณ วิธีที่2ก็คืออมปลอด และวิธีที่3ไปด้วยบุญวาสนา คือเดินทางผ่านเขาช่องแคบ ถ้าตัวลอดเข้าไปได้ก็จะถึงป่าหิมพานต์ซึ่งมีหิมะปกคลุมท่านจะไปด้วยวิธีใดล่ะ วิธีเดียวกับท่านแหละครับ ท่านไปด้วยวิธีใดกระผมก็ต้องใช้วิธีเดียวกันถึงจะไปด้วยกันได้ แต่ว่าท่านจะไปอีกเมื่อไหร่ล่ะครับ ท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปได้ทันที เอาอย่างนี้ผมจะบอกวิธีให้ ถ้าท่านต้องการไปจริงๆให้มาพบผมที่นี่แล้วเราจะไปด้วยกัน ผมจะได้ให้ของสิ่งหนึ่งแก่ท่าน เมื่อท่านมาพบผม ให้นำสิ่งนี้มาด้วย ท่านหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า อังสะ ส่งให้พระครู สมภารวัดป่ามะม่วงรับมาใส่ย่ามไว้แล้วถามอีกว่า ท่านครับ โยมยายเคยเล่าให้กระผมฟังว่า เมื่อพระนางผุสดีจะจุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อมาเป็นพระมารดาของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ พระนางได้พรจากพระอินทร์10 ประการที่เรียกว่าทศพร กระผมอยากทราบว่าในคัมภีร์ของประเทศศรีลังกาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้หรือไม่ ท่านต้องการตรวจสอบว่ามีเหมือนกัน ที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ของประเทศสยามหรือไม่ อย่างนั้นใช่ไหม คงทำนองนั้นแหละครับ ผมว่าไม่น่าจะต่างกันนะเพราะประเทศสยามรับพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงไปจากศรีลังกา ในเวลาต่อมาศรีลังกาก็รับพระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์เข้ามา เอาอย่างนี้ ผมจะบอกว่าทศพรมีอะไรบ้าง และท่านลองนำไปเทียบเคียง ที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ของประเทศสยาม อย่างนี้ดีไหม ดีครับ มีอะไรบ้างครับ พระในถ้ำจึงสาธยายว่า พรข้อที่หนึ่ง พระนางผุสดี ขอให้ได้ไปบังเกิดในปราสาทของพระเจ้า ศรีวีราช ข้อ2ขอให้ดวงเนตรของพระนางดำเหมือนตาลูกเนื้อทราย ข้อ3ขอให้ขนคิ้วของพระนางเขียว งามขำ ดังขนสร้อยคอนกยูง ข้อ4ขอให้พระนางได้นามว่าผุสดีดังเดิม ข้อ5ขอให้พระนางมีพระโอรสที่ทรงเกียรติยศยิ่งกว่ากษัตริย์พระองค์ใดในสากลโลก ข้อ6เมื่อตั้งครรภ์ขออย่าให้ครรภ์ปรากฏออกมาเหมือนสตรีทั่วไป ให้ครรภ์ดูงามเหมือนคันธนู ข้อ7เมื่อทรงครรภ์อย่าให้ยุคน ถันดำ และเมื่อโอรสเสวยก็อย่าให้คล้อยเคลื่อนหย่อนยาน ให้เต่งตึงดังดอกบัวหลวงงามวิเศษ ข้อ8ขอให้เส้นเกศาดำขลับสลับสรวยบริสุทธิ์ ประดุจสีปีกแมลงค่อมทอง ข้อ9ขอให้ผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่องดังทองคำ ธรรมชาติ สกลกายใสสะอาดผุดผ่องแผ้วหมดราคี ข้อสุดท้ายขอให้ได้ปลดปล่อยชีวิต คนทุจริตต้องโทษประหารให้พ้นภัย ทั้งหมดนี้คือพร10ประการที่พระนางผุสดีทูลขอต่อพระอินทร์ เหมือนกับในคัมภีร์ของท่านไหม เหมือนกันครับ แสดงว่าคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นของประเทศใด ขอบพระคุณมากครับ กระผมเห็นจะต้องกราบลา โยมไปกันเถอะ ท่านเรียนอาจารย์เนื่อง ผู้ซึ่งนั่งดูนารีผลตาไม่กระพริบ อาจารย์วัย70ครานออกมาพร้อมกับพร่ำรำพันว่า สวยเหลือเกินเจ้าค่ะ ขนาดดิฉันเป็นผู้หญิง แถมอายุตั้ง70ยังอดคลั่งไคล้ไหลหลงเสียไม่ได้ ถ้าพวกผู้ชายมาเห็นจะขนาดไหน นอกจากสวยแล้วยังร้องรำทำเพลงได้ด้วยนะ พระในถ้ำพูดแต่อาจารย์เนื่องไม่เข้าใจภาษาสิงหล จึงไม่รู้ว่าท่านพูดว่าอะไร ท่านพระครูจึงต้องรับหน้าที่เป็นล่าม ท่านบอกว่านอกจากสวยแล้วยังร้องรำทำเพลงได้อีกด้วย แล้วพูดกับพระสิงหลว่า ถ้าเช่นนั้นก็ครบเลยนะครับเป็นที่ตั้งของกามคุณห้าครบถ้วนทั้งรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส นั่นสิพวกฤาษีชีไพรจึงได้ไปไหนไม่รอดอุตส่าห์บำเพ็ญตบะจนได้ฌานแต่พอมายุ่งเกี่ยวกับมัคคลีผล ฌานก็เลยถอย กามคุณนี่เป็นอุปสรรคสำคัญของการบรรลุมรรคผลเชียวนะ อย่าว่าแต่พวกฤาษีชีไพรเลยขนาดพระสงฆ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ถ้าจิตใจไม่แน่วแน่มั่นคง ก็ยังพลาดท่าเสียทีได้ พระที่จะเหมือนอย่างผม อย่างท่านหาได้ยาก นี่ผมพูดไปตามข้อเท็จจริงนะไม่ใช่จะมาสรรเสริญเยินยอกันเอง ข้อนั้นกระผมเข้าใจดี ท่านครับกระผมเห็นจะต้องกราบลาประเดี๋ยวพักพวกเขาจะคอยนาน ขอบพระคุณท่านมากที่ให้กระผมได้มีโอกาสเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น้อยคนนักจะได้เห็น ขอบพระคุณเหลือเกิน ท่านก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก เพราะผมไม่ได้บันดาลให้ท่านมาเห็น แต่เป็นบุญวาสนาของท่านเอง เรื่องของบุญวาสนาต้องทำเองสร้างเองให้กันไม่ได้ อย่าลืมนะ ถ้าต้องการไปเที่ยวหิมพานต์ให้มาพบผมที่นี่ แล้วของที่ผมให้โปรดรักษาไว้ให้ดีและนำติดตัวมาด้วย รีบไปเถอะพวกเขาคอยนานแล้ว ขณะเดินลงมาด้วยกัน ท่านพระครูกำชับอาจารย์เนื่องไม่ให้เล่าเรื่องพบนารีผลให้คนในรถฟัง ประเดี๋ยวพวกเขาจะพากันแห่ขึ้นไปดูเป็นการรบกวนพระในถ้ำ อาจารย์เนื่องรับปากว่าจะเก็บไว้เป็นความลับ เมื่อมาถึงรถพระครูบุญมีก็ต่อว่าต่อขานทันที ท่านพระครูหายไปนานเหลือเกิน ท่านทำให้คนอื่นเขาคอยนาน นี่ถ้าไม่ติดว่าอาจารย์เนื่องยังไม่มา ผมทิ้งท่านแล้ว ผมขอโทษเอาเถอะผมรับรองว่าจะทำเวลาให้ไปทันประชุม ท่านสั่งให้รถออกได้ เมื่อท่านมาพูดอย่างนี้พระครูบุญมีก็ต้องยอมจำนน ที่ยอมจำนนเพราะเห็นฝีมือของภิกษุรูปนี้มาแล้ว